สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับ Laksamee in Switzerland Channel นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้และก็จะมาพูดถึงผู้หญิงชอบผู้ชายแบบไหน หนึ่งนะคะ ชอบผู้ชายอ่อนโยน ผู้ชายที่แบบว่าอ่อนโยนกับผู้หญิง จับมือ หรือว่ากอด หรือว่าแบบดูแลผู้หญิงให้รู้สึกอบอุ่นอ่อนโยน เป็นผู้ชายที่อ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ย คือมีมุมที่น่ารักอ่อนโยนนะคะ สองนะคะ ชอบผู้ชายดูแลเก่ง ดูแลเทคแคร์อะไรอย่างเงี้ย ผู้หญิงในด้านต่างๆที่เรื่องเล็กๆก็ดูแลหรือว่าเอาใจใส่ เช่นถ้ารู้ว่าผู้หญิงชอบถ่ายรูป ผู้ชายก็อาจจะไปเรียนถ่ายรูปมานะคะ เพื่อที่จะถ่ายรูปกับถ่ายรูปให้กับผู้หญิงที่ตัวเองรักนะคะ หรือว่าดูว่าเขาชอบอะไรก็อาจจะแอบเซอร์ไพรส์เขา เช่นเขาชอบเอ่อเอ่อ กระเป๋าของแบรนด์อะไรหรือว่าอะไรเงี้ย อาจจะซื้อมาฝาก หรือว่าเขาชอบกินอะไรก็ซื้อมาฝากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้อสาม ชอบผู้ชายดูแลตัวเอง ก็คือพอดูแลเราเก่งแล้วนะคะ ก็ดูแลตัวเองเก่งด้วย เช่น ดูแลสุขภาพ ดูแลการแต่งตัว ดูแลความสะอาดของตัวเองนะคะ ให้ตัวเองเป็นคนที่น่าค้นหา เป็นคนที่น่าอยู่ใกล้ เป็นคนที่น่าสนใจ ก็คือดูแลตัวเองเก่ง แล้วก็แบบมีงานอดิเรกของตัวเอง เช่น บางคนชอบเล่นเทนนิส บางคนชอบสกี บางคนชอบถ่ายรูป บางคนชอบทำอาหาร บางคนชอบอ่านหนังสือ บางคนชอบดูหนัง บางคนชอบเที่ยว ก็คือมีกิจกรรมกับตัวเองนะคะ คืออยู่กับตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย สี่ ชอบผู้ชายที่รักเรานะคะ ก็คือชอบผู้ชายที่แบบมีใจดีๆให้เราแล้วก็รักเรานั่นแหละ ห้า ชอบผู้ชายที่ทำมาหากิน ให้เงินเมียใช้หรือให้เงินแฟนใช้ช่วย support ช่วยสายเปย์อะไรอย่างเงี้ย คือพอ พอดูแลตัวเองได้แล้วก็มีความรักในหน้าที่การงานทำงานอะไรเงี้ย มันเกี่ยวกับชีวิตเนาะ เพราะว่ามันต้องใช้เงินนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ก็เนี่ยแหละ ก็จะเปย์เขานะคะ ดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ย สักเล็กน้อยที่สามารถทำได้นะคะ ดูแลซึ่งกันและกันเนาะ โอเคนะคะ นี่นะคะแล้วก็สรุปแบบห้าข้อง่ายๆนะคะสำหรับผู้หญิงชอบผู้ชายแบบไหน โอเค เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แล้วก็ทำสั้นๆนะคะ หวังว่าจะเป็นที่ชอบนะคะสำหรับผู้ชายหลายคนนะคะ ที่แบบอยากจะรู้ว่าเจ้าสาวชอบผู้ชายแบบไหนนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างมาห้าข้อนะ โอเค แล้วขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย